สวัสดีครับนี่เลยน้องจีโน่ ที่ได้แชมป์มาเสาร์ที่ผ่านมานี่เลยนะ เสาร์ที่เท่าไหร่จำได้ไหม
อันที่หก
เสาร์ที่หกใช่ไหมวันที่หกเสาร์วันที่หกมิถุนาห้าหกสาม ได้ แชมป์ด้วยเวิร์ไลแชมป์บัดดี้นะ
เดอะเคออสครับ
เคออสนะเคออสเราเติมของไป เรื่อยๆป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวพี่
เติมแบบกล่องม้าเลยอะกล่องม้า
อ่างั้นเดี๋ยวพี่ให้ดูตั้งแต่ ตั้งแต่ ให้ดูหมดเลยแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง อ้าวพอจะเห็นนะว่ามีอะไรบ้างเอาเริ่มจากอะไรดี ก็แฟก แฟกก็ใส่สองใบปกตินะครับคือแฟกเก่าแฟกใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยเนี่ยมาจากไหนเนี่ยโอ้ยหลังกล่องสุ่มมาเนี่ยใช่ไหม
โอ้โห อ่าอันนี้ไปซื้อมา
อ้าวเหรอ
สั่งสั่งซื้อมา
อ่าโอเคไม่เป็นไรเราไม่ต้องหรูก็ได้
ใช่
ย้ำนะครับนี่เป็นโครงจิโน่ใส่ไปกี่ใบเนี่ย
หกสิบใบ
หกสิบพี่แนะนำว่าอย่าใส่ให้ถึงหกสิบนะครับไปตัดตัวอะไรออกสัก ห้าสิบใบห้าสิบสองใบกำลังดีครับ เอ่อห้าสิบใบหมายถึงว่าไม่รวม ไม่รวมแฟกกับบัดดี้นะ
เฮอร์บัดดี้ใช่
อันนี้เราก็ใช้ไอ้ม้านี่เป็นบัดดี้
ใช่ครับ
ถูกไหม ม้านี่เอามาจาก เอ็กซ์ บี ที ศูนย์ หนึ่ง ขีดหนึ่งเอ้ย เอ็กซ์ บี ทีศูนย์สองขีดหนึ่งใส่ไปสี่ใบ
เอ บีศูนย์สองขีดหนึ่ง ใช่
อ่าแล้วเนี่ย
อันนี้ จากชุด
อันนี้คือ art
เอ็กซ์ ซี บี ทีศูนย์สอง
art เดียวกันนะครับ ไอ้คนละ art แต่ว่ามันเป็นตัวเดียวกันนะครับ นี่เลยใส่ไปสี่ใบเอามาจากไหน
อันนี้ เอ็กซ์ ซี บี ที ศูนย์สอง
เอ็กซ์ ซี บี ทีนะครับ
อันนี้ของตัวหน้ากล่อง
ตัวหน้ากล่องอยู่แล้ว เออมือพี่เปียกเปียกเลยเอาขยับหน่อย ขาติดละมึงเอ้ย เอาต่อไป
ใบนี้เลย
เอามาจากไหน
เอ็กซ์ ซี บี ที ศูนย์สองขีดสี่
อ่าใส่ไปสามใบเดี๋ยวพี่จะให้จีโน่เขาเลือกว่าตัวไหนมันเป็นตัวทีเด็ดของเขานะอ่ะดูไปก่อนนี่สองใบ
อันนี้ของ เอ็กซ์ บี ที ศูนย์สอง Chaos Osiris
ไม่รู้ขีดไหนไม่ได้บอกใช่ไหมจำไม่ได้เหมือนกันว่ะ
อันนี้ จำไม่ได้เหมือนกัน อ่า
อ่าตัวนี้
อันนี้ใส่หนึ่งใบ เออหลังกล่อง
นี่นะครับหลังกล่องอาชุดไหนดูดิ
อันนี้ชุด เอ็กซ์ บี ที ศูนย์สี่ ครับ
อ้าวต่อไปนี่สามใบ
เป็น
บอกชื่อชุดมา
เป็นตะเลยเนี่ย เอ็กซ์ ซี บี ที ศูนย์สอง ครับ มาพร้อมกับกล่องบัสใบนี้
กล่องไหนอ่ากล่องนี้อยู่กล่องเดียวกัน
ใช่
ต่อไป
ต่อไป
นี่ X X U B ศูนย์สามจำได้หน้ากล่องมาเลย
เอ็กซ์ ยู บี ศูนย์สาม หน้ากล่องเลย ใส่สองใบ
นี่ใส่ชุดไหนเยอะเนี่ย เอ็กซ์ บี ที X X เอ็กซ์ บี ที ศูนย์สามป่ะเนี่ยเยอะไหม หรือผสมผสมกันไป
บางใบอ่ะ ใช่
อ่ะนี่
อันนี้ก็ของใหม่เหมือนกัน
อันนี้มันสายผสมใช่ไหม
ใช่
อ่ะต่อไปนี่อีกสองใบชุดไหน
เอ็กซ์ ยู บี ศูนย์สาม ครับ
อืม เอ็กซ์ ยู บีศูนย์สาม
มากับของใหม่ อันต่อไปก็ เอ็กซ์ ยู บี ศูนย์สาม เหมือนกัน
นี่ เอ็กซ์ ยู บี ศูนย์สาม นี่สองใบ ไม่เห็นแวบๆแล้วพี่พี่เห็น เอ็กซ์ ยู บี ศูนย์สาม เยอะ
ใช่
อ่าต่อไปนี้สองใบชุดไหน
เอ็กซ์ ยู บี ศูนย์สาม เหมือนกันครับ
นี่แล้วมันบอกไม่เยอะพี่เห็นทีเดียวก็รู้ว่ามันหลังตั้งหลายใบ เดี๋ยวนะต่อไป
อ่ะใบนี้
อ้าวต่อไปตัวนี้สองใบใส่เอามาจากชุดไหน
เอามาจาก เอ็กซ์ ซี บี ที ศูนย์สอง มาพร้อมกับบัสใบนี้
อืมนำเสนอจริง เอ็กซ์ ซี บี ที ศูนย์สองมึงเนี่ย
<laughs>
อ่าเนี่ยมาจากไหนสองใบเลย
อันนี้ เอ็กซ์ เอส เอส ศูนย์สี่ เป็นกล่องเริ่มต้นเหมือนกัน
เป็น เอส เอส ศูนย์สี่ นะยังต้องใช้กันอยู่เนาะ
ใช่
เอ็กซ์ เอส ศูนย์สี่ ทั้งหมดนี้พี่มีขายนะไปดู
อันนี้
Shopee นะ
อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็ เอ็กซ์ ยู บี ศูนย์สาม
Shopee Lazada พี่มีหมดไปดูใต้คลิปเลย ถ้าเข้าไปร้านพี่แล้วก็ไป search นะครับ search บัดดี้ไฟท์ภาษาไทยก็ได้
อันนี้ชุดเอ็กซ์ซี
ภาษาอังกฤษก็ได้
บี ที ศูนย์สอง นะครับ
อันนี้ศูนย์สองนะครับใส่ไปหนึ่งใบใช่ไหม
ใช่ครับ
ต่อไปหนึ่งใบเหมือนกันเศษใบเยอะมาก
<laughs> อันนี้ เอ็กซ์ ซี บี ที ศูนย์สอง เหมือนกัน
ใช่เหรอวะ
ใช่ปะใช่ถูกแล้ว
อืมต่อไปอีดาบ
อันนี้ก็เอ็กซ์ซี บี ที ศูนย์สอง เหมือนกัน
อืมใน ซี บี ที ศูนย์สองเยอะนะนี่ครับใส่ไปสองใบดาบ
นี่ไปนี้เหมือนกันเลย เอ็กซ์ ซี บี ที ศูนย์สอง
นี่ไม้ตายที่ทำท่าจะขยับตอนท้ายเกมสองใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเกรดไม่พอใช่ป่ะ
พอขาดหนึ่งเกตใช่
ไม่งั้นชนะใช่ไหมดีนะมึงไม่ยอมไอจีโน่มันลืมเอาเกรดชาร์จมันลืมเอาอ่าจ่ายค่าเกรดดีนะมีคนทักไม่งั้นมันใช้ไม้ตายเลยอ่ะ
ใบนี้มาจาก เอ็กซ์บี
อ่าไหน
ศูนย์สาม อันนี้
สองใบจากชุดไหน
เอ็กซ์ ยู บี ศูนย์สาม ของใหม่ครับ
เอ็กซ์ ยู บี ศูนย์สาม นะของใหม่ปึ๊บอืมต่อไปนี่สองใบ
อันนี้ เอ็กซ์ ซี บี ที ศูนย์สอง ครับ
เอ็กซ์ ซี บี ที ศูนย์สอง ให้มาเยอะมากตัวนี้นะเกลื่อน
มา มาจากกล่องบัช
ต่อไป
อันนี้ของ เอ็กซ์ บี ที ศูนย์สอง ครับ ของกล่องม้า
อืมของมัดใส่ไปด้วยเนี่ย
ใช่
นี่เลยตัวสำคัญเลย
เอ็กซ์ บี ที ศูนย์สอง
นี่อยู่ศูนย์สองศูนย์สามวะ
ศูนย์สอง
ศูนย์สองเหรอ
ใช่
นี่อยู่หลังกล่องผสมนะครับ
ใบใบนี้ ใบนี้ใช้แล้วหาไซส์สามสิบ
ไปสมเอาเอง อืม
อันนี้ เอ็กซ์ เอส เอส ศูนย์สี่
เดศูนย์สี่นะครับใส่ไปหนึ่งใบต่อไปนี่ชุดอะไร
เอ็กซ์ ซี บี ที ศูนย์สอง ครับ กล่องบัต
ใส่ไปใบเดียวนะครับ
ใช่
มันใส่ไปอย่างละใบอย่างละใบวะทางเลือกมัน
<laughs>
อ่ะนี่
อันนี้ เอ็กซ์ บี ที ศูนย์สอง กล่องม้า
กล่องม้าขีดหนึ่งในกล่องม้า
ใช่
ต่อไป
อันนี้ของ เอ็กซ์ บี ที ศูนย์สี่ ครับ
หนึ่งใบนี่หนึ่งใบ
จับเลดมอนเตอร์
ดูชื่อเอาเองนะครับพอดดูชื่อเอาเองอันนี้ก็สองใบ
อันนี้ ของใหม่ เอ็กซ์ ยู บี ศูนย์สาม ครับ
นี่ ยู บี ศูนย์สาม สองใบ พี่ก็ไม่อ่าน skill ละขี้เกียจอ่าน
<laughs> อันนี้
หาดูรูปเอาละกัน
เอ็กซ์เอสเอส
อยากดู skill ก็
ศูนย์สี่ ครับ
ก็ pause เอา เอ เอส ศูนย์สี่นะ
ครับ
ชื่อชุดจะอยู่มุมซ้ายล่างนะครับลองดูดีๆถ้าไม่จำไม่ได้หรือว่าน้องจิโน่เขาบอกผิดก็ดูเอานี่ชุดอะไร
อันนี้ของใหม่เลยก็ เอ็กซ์ ยู บี ศูนย์สาม ครับ
สามสองใบ
ต่อไปตัวอัปเกรดแฟก เอ็กซ์ ยู บี ศูนย์สาม
อืมเอาไปอันนี้สองใบนะเนี่ย
อัน ใช่
อันนี้สองใบแล้วก็สองใบสุดท้ายนี่เลย
เอ็กซ์ บี ที ศูนย์สี่ สองใบ นำมอนลงดอง
เอ็กซ์ พี ที ศูนย์สี่ อืม
ต่อไปสองใบสุดท้าย
เฮ้ยบอกไปแล้วไม่ใช่หรอ
อันนี้ไม่ตายยัง
ไม่ตายบอกไปแล้วดิ
ยัง
ก็ที่บอกใช้เกรดสามอ่ะ
ไม่ใช่ เอ้ยใช่เหรอ
บอกไปแล้ว
ใช่เหรออ๋อเหรอ
ที่บอกใช้เกรดสามเกมสองเกือบชนะ
อ๋อ
จำไม่ได้เหรอ
ลืมลืมเบอร์เบอร์
อืมอ่านะครับดูภาพนะครับนี่มันก็จะเป็นโครงนะครับย้ำนะครับโอ้ยโอ้โยหล่นอ่าลองดูภาพรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับอยากกี่เลกี่ใบอะไรก็ดูกันไปนะครับแล้วก็พอสแล้วก็นั่งดูเอาไปก็พี่ย้ำนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านี่เป็นโครงนะครับใครอยากปรับแต่งยังไงก็ไปเอาตัวออกหกสิบมันเยอะไปไหมอะไรยังไงก็แต่พี่ว่ามันเยอะไปนะหกสิบอ่ะอ่านี่จีโน่แข่งตั้งหลายรอบเห็นตกรอบแรกตลอดเลย
ใช่
ทำไมเที่ยวนี้มาดี
ฝึกมาเยอะใช่
ฝึกมาเยอะนี่ อ่าแชมป์ก็ใครจะได้มาก็ต้องฝึกกันหน่อยถูกไหมอ่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับดูน้องจีโน่เป็นตัวอย่างรอบแรกบ่อยๆเอาละครับวันนี้ก็ไปกันด้วยเคออสบ๊ายบายสวัสดีครับ